เมื่อช่วงเช้าวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา มีข่าวหนึ่งที่อาจจะดูเล็กๆนะคะ แต่จริงๆ แล้วสะเทือนไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลย คือมีการปะทะกันของทหารไทยกับกัมพูชาที่บริเวณช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี การปะทะนี่ใช้เวลาแค่ประมาณ 10 นาทีเองค่ะ แต่เรื่องราวเบื้องหลังนี้สิคะ ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ใช่เลยครับ เพราะว่าใน 10 นาทีนั้นเนี่ย โอ้โห มันมีทั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีเรื่องชีวิตของคน ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาล แล้วก็เรื่องการเมืองระหว่างประเทศซ่อนอยู่ข้างหลังเต็มไปหมด วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดที่เรามีกันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายงานจากภาคสนาม เสียงจริง ๆ ของชาวบ้าน แถลงการณ์ของกองทัพ หรือแม้แต่บทวิเคราะห์ต่างๆ เพื่อมาปะติดปะต่อภาพใหญ่ของเรื่องนี้กัน
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะชวนกันมาดูว่า การกระทบกระทั่งกันที่ดูเหมือนจะจบไปแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วมันสะท้อนปัญหาอะไรที่ยังไม่จบ แล้วมันก็ส่งผลกับเรามากกว่าที่คิด งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุเลยดีกว่านะคะว่า สรุปแล้วเช้าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะข้อมูลจากสองฝั่งนี่เหมือนหนังคนละม้วนเลยค่ะ
เป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ ถ้าเราฟังจากฝั่งไทยก่อนนะฮะ กองกำลังสุรนารีเขาแถลงว่า เขาตรวจพบทหารกัมพูชาเข้ามาขุดคูในพื้นที่ที่เรียกว่า พื้นที่อ้างสิทธิ์
พื้นที่อ้างสิทธิ์
ใช่ครับ ซึ่งตามหลักแล้วมันทำไม่ได้ เพราะเรามีข้อตกลงกันอยู่ พอทหารไทยส่งชุดเจรจาเข้าไป ก็เกิดการยิงปะทะกันขึ้นมา โดยฝั่งไทยบอกว่าเขาจำเป็นต้องยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัว แล้วก็ยืนยันว่าฝั่งไทยไม่มีใครบาดเจ็บครับ
แต่พอเราไปฟังข้อมูลจากฝั่งกัมพูชาอย่างสื่อของเขาหรือกระทรวงกลาโหมเนี่ยเขาบอกกลับกันเลยนะคะ เขาบอกว่าทหารไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเดินเข้ามาในเขตฐานที่มั่นของกัมพูชา แล้วก็เปิดฉากยิงก่อนเลย โดยที่ไม่มีการยั่วยุอะไรทั้งนั้น แล้วผลก็คือทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งนาย ข้อมูลมันต่างกันขนาดนี้ จุดที่น่าจะทำให้สับสนที่สุดก็น่าจะเป็นคำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์นี่แหละค่ะ ตกลงมันเป็นพื้นที่ของใครกันแน่ค่ะ
ประเด็นนั้นแหละครับคำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์หรือบางทีเราเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมันคือแก่นของปัญหาทั้งหมดเลย มันคือพื้นที่ที่ยังไม่มีเส้นเขตแดนที่ชัดเจนเป็นทางการแล้วก็เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่าย พอไม่มีเส้นแบ่งที่ชัดเจน ต่างฝ่ายต่างก็อ้างกรรมสิทธิ์ของตัวเอง นี่แหละเป็นที่มาของบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ที่เราทำร่วมกันเมื่อปี 2543
อ๋อ MOU ปี 43 ที่เราได้ยินในข่าวกันบ่อย
ใช่ครับ หัวใจสำคัญของ MOU ฉบับนั้นเลยนะ คือการแช่แข็งพื้นที่เอาไว้ คือตกลงกันว่า ห้ามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าไปทำอะไรที่จะไปเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ตรงนั้น
อ๋อ ห้ามเข้าไปสร้างอะไรใหม่
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะสร้างถนน สร้างอาคาร หรือแม้กระทั่งการขุดคูแบบที่เป็นข่าว เพราะการกระทำพวกนั้นเนี่ยมันอาจจะถูกตีความได้ว่าเป็นการพยายามแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ไปโดยปริยาย
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ พอฝั่งกัมพูชาเข้าไปขุดคู ฝั่งไทยก็เลยมองว่านี่คือการละเมิดข้อตกลงที่เคยให้กันไว้ มันเลยกลายเป็นชนวนเหตุขึ้นมา พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนเป็นเกมของผู้มีอำนาจเลยนะคะ ที่ต่างฝ่ายต่างคุมเชิงกันอยู่บนแผนที่ แต่ในพื้นที่จริง ๆ เนี่ยมันมีคนธรรมดาที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับเกมนี้ทุกวันเลย
ถูกต้องครับ และนั่นคือผลกระทบที่น่ากังวลที่สุดเลยฮะ ความขัดแย้งบนแผ่นกระดาษเนี่ย มันสร้างความหวาดระแวงในชีวิตจริง
ในบรรดาข้อมูลที่เราได้ดูกันมานะคะ มีเสียงสะท้อนจากชาวบ้านท่านหนึ่งที่ดิฉันว่ามันทรงพลังมากๆ เป็นคุณยายพายวิลานันท์อายุ 61 ปีอยู่ที่ตำบลโดมประดิษฐ์ ท่านพูดประโยคสั้นๆ กับนักข่าวว่า เบื่อที่สุดเลยลูก เมื่อไหร่จะจบ อยากให้จบเร็วๆเถิด จะได้ทำมาหากินสุขสบายเหมือนเดิม
โอ้โห เป็นคำพูดที่เรียบง่ายมากนะครับ แต่ว่ามันสะท้อนความรู้สึกได้ลึกซึ้งจริง ๆ มันบอกเราว่าสิ่งที่ชาวบ้านต้องการมันไม่ใช่ชัยชนะ ไม่ใช่การไปปักธงบนดินแดนพิพาท แต่คือการได้กลับไปใช้ชีวิตปกติสุข เท่านั้นเอง
ใช่เลยค่ะ ฟังแล้วจุกเลยคำว่าเบื่อที่สุดเลยนี่มันสรุปทุกอย่างเลยจริง ๆ ในรายงานยังเล่าด้วยนะคะว่า ตอนที่คุณยายพายเกี่ยวข้าวอยู่ในนาเนี่ย ท่านต้องคอยเงยหน้ามองฟ้าตลอดเวลา คือมันเป็นความกังวลนะคะ แล้วมันไม่ใช่แค่ความกลัวเสียงปืนที่อาจจะดังขึ้นมาอีกนะ แต่ยังมีความกลัวจากสิ่งที่หลงเหลือจากอดีตด้วย เพราะว่าในพื้นที่ยังมีหัวจรวด BM21 ที่ยังเก็บกู้ไม่หมดจากเหตุปะทะครั้งก่อนๆ
นึกภาพตามแล้วน่ากลัวมากนะครับ มันคือการใช้ชีวิตอยู่บนพื้นที่ที่อาจจะเกิดอันตรายได้ตลอดเวลา แล้วก็คงไม่ใช่แค่คุณยายพายคนเดียวแน่
แน่นอนค่ะ ยังมีเสียงจากชาวบ้านอีกท่านคือ คุณแม่คมคายวิลานันท์ท่านบอกว่าชาวบ้านเขาตื่นตลอด ได้ยินอะไรก็ผวาไปหมดตอนนี้ มันทำให้เห็นภาพเลยว่า ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเป็นพักๆเนี่ย มันเปลี่ยนพื้นที่ที่เคยสงบสุข ที่คนเคยข้ามไปมาหาสู่กัน กลายเป็นพื้นที่แห่งความหวาดระแวงไปเลย ชีวิตประจำวันมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ต้องรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตต้องเตรียมอพยพ มันคือความไม่แน่นอนที่กัดกินชีวิตไปเรื่อยๆ
ครับ ในทางสังคมวิทยานี้น่าสนใจมากนะครับ คือปัญหาเขตแดนมันไม่ได้สร้างแค่เส้นแบ่งบนพื้นดินนะ แต่มันสร้างเส้นแบ่งในใจของผู้คนด้วย จากที่เคยเป็นเพื่อนบ้านกันดีๆ ก็อาจจะเริ่มมองหน้ากันด้วยความไม่ไว้วางใจ ซึ่งแผลในใจแบบนี้เนี่ย มันรักษายากกว่ารอยกระสุนปืนเยอะเลยครับ
จริงค่ะ ทีนี้คำถามที่มันใหญ่ขึ้นก็คือ ทำไมปัญหานี้มันถึงคาราคาซังยืดเยื้อมาได้นานขนาดนี้คะ รากของมันจริง ๆ อยู่ที่ไหนกัน
เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปไกลเลยครับ ถึงยุคอาณานิคมนู่นเลย ต้นตอจริง ๆ ก็คือ การปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศสในตอนนั้นเนี่ยมันไม่ชัดเจน พอมาถึงยุคปัจจุบัน ปัญหาสุดคลาสสิกที่ตามมาก็คือ ไทยกับกัมพูชาดันยึดแผนที่คนละฉบับเป็นหลักฐาน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะ ใช้แผนที่คนละฉบับเลยเหรอคะ หมายความว่ายังไง
ครับผม ฝั่งไทยเราจะยึดแผนที่ที่จัดทำโดยกรมแผนที่ทหาร มาตราส่วน 1.5 หมื่น ซึ่งเป็นแผนที่ที่ค่อนข้างละเอียดมาก
ค่ะ
แต่ฝั่งกัมพูชาจะอ้างอิงแผนที่ที่ทำขึ้นในสมัยสยามฝรั่งเศส ซึ่งมีมาตราส่วนแค่1ต่อ2แสน
โอ้โห
ความละเอียดมันต่างกันเยอะมากครับ พอเอามาใช้กำหนดจุดบนพื้นที่จริง ๆ เนี่ย มันก็คลาดเคลื่อนกันได้เป็นกิโลเมตรเลย
โห แค่เรื่องแผนที่ก็คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วสิคะแบบนี้
ยังไม่หมดครับ ยังมีเรื่องการตีความสันปันน้ำที่เป็นเส้นแบ่งเขตแดนตามธรรมชาติอีก ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ตีความไม่ตรงกัน แล้วไหนจะหลักเขตแดนเดิมๆที่เคยปักเอาไว้ ซึ่งส่วนใหญ่มันทำจากไม้ มันก็ผุพังหรือว่าสูญหายไปตามเวลา
ก็หาไม่เจอแล้ว
ใช่ครับ พอจะหาจุดอ้างอิงเดิมก็ทำได้ยากมาก ปัจจัยพวกนี้มันซ้อนทับกันจนกลายเป็นปมที่แก้ไม่ออกมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วที่ผ่านมาเราพยายามแก้ปัญหานี้กันยังไงบ้างคะ ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะมีแนวทางที่อยากใช้แตกต่างกันพอสมควรเลย
แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ ถ้ามองในมุมของไทยนะ เราจะพยายามเน้นการเจรจาแบบทวิภาคีมาตลอด คือให้มานั่งคุยกันสองฝ่าย หาทางออกร่วมกัน ผ่านกลไกที่เรามีอยู่แล้ว อย่างเช่น คณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ GBC
ค่ะ
หรือคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC เราเชื่อว่านี่เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านที่ควรจะคุยกันเองได้
แต่ดูเหมือนว่าทางกัมพูชาจะไม่ได้คิดแบบนั้น
ใช่ครับ ท่าทีของกัมพูชาโดยเฉพาะจากผู้นำอย่างสมเด็จฮุนเซนเนี่ยจะชัดเจนเลย ว่าเขาต้องการใช้กระบวนการทางกฎหมายระหว่างประเทศเข้ามาตัดสิน เขาอยากจะนำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลก
อ๋อ เหมือนคดีปราสาทพระวิหาร
ถูกต้องครับ เหมือนที่เคยทำสำเร็จมาแล้วในคดีนั้น เพราะเขามองว่าการเจรจาทวิภาคีมันยืดเยื้อ และก็ไม่ได้ข้อสรุปสักที
แล้วมันก็ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกเมื่อการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ ปัญหาชายแดนมักจะถูกกลุ่มชาตินิยมหยิบมาเป็นประเด็นปลุกกระแสอยู่เรื่อย
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ พอเรื่องเขตแดนถูกผูกโยงเข้ากับเรื่องศักดิ์ศรีของชาติเมื่อไหร่เนี่ย การเจรจาประนีประนอมมันจะทำได้ยากขึ้นทันที เพราะนักการเมืองหรือผู้นำที่แสดงท่าทีอ่อนข้อ อาจจะถูกโจมตีว่าขายชาติได้ง่าย ๆ มันเลยกลายเป็นสภาวะที่ไม่มีใครกล้าถอย ทั้งๆที่ลึกๆ แล้วอาจจะรู้ว่าการเผชิญหน้ามันไม่ได้ส่งผลดีกับใครเลย
พอเห็นภาพรวมของความซับซ้อนตรงนี้แล้ว เราลงมาขยายภาพออกไปอีกนิดนะคะ เพราะผลกระทบของเรื่องนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชายแดนหรือในห้องประชุม มันลามมาถึงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องของเราทุกคนด้วย ดิฉันเห็นข้อมูลผ่านๆว่าตัวเลขความเสียหายนี่น่าตกใจทีเดียว
น่าตกใจจริง ๆ ครับ ทางกรุงไทยคอมเพสเขาทำบทวิเคราะห์ประเมินผลกระทบเอาไว้ ว่าถ้าสถานการณ์มันลุกลามบานปลายจนถึงขั้นต้องปิดด่านชายแดนถาวรเนี่ย ตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจอาจจะสูงถึง 17,000 ล้านบาทต่อเดือนเลยนะครับ
17,000 ล้านบาทต่อเดือน นี่มันมหาศาลมากเลยนะคะ เงินจำนวนนี้มันมาจากส่วนไหนบ้างคะ
ตัวเลขก้อนใหญ่สุดเลยมาจากการค้าชายแดนครับ ส่วนนี้จะเสียหายประมาณ 14,000 ล้านบาทต่อเดือน ด่านที่หนักที่สุดก็คือด่านอรัญญประเทศที่สระแก้ว สินค้าส่งออกของเราที่จะกระทบหนักๆ ก็พวกเครื่องดื่ม ชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ ส่วนที่เรานำเข้าจากเขาแล้วจะเดือดร้อนก็คือ พืชผลเกษตรอย่างผักสด และที่สำคัญมากๆเลยคือมันสำปะหลังครับ
มันสำปะหลังนี่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ
สำคัญมากครับ เพราะมันสำปะหลังที่เรานำเข้าจากกัมพูชาเนี่ยเป็นวัตถุดิบหลักในอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป และก็อาหารสัตว์ของไทยเลย ถ้าวัตถุดิบขาดแคลน มันก็จะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อต้นทุนการผลิตในประเทศเราทันทีเลย
นอกจากการค้าแล้วยังมีส่วนอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ส่วนที่ 2 คือการท่องเที่ยว อันนี้จะเสียหายราวๆ 3,000 ล้านบาทต่อเดือน ซึ่งกระทบ 2 ทางเลย คือนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาที่ปกติเดินทางเข้ามาเที่ยวในไทยก็จะหายไป
ค่ะ
ส่วนนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติก็คงไม่มีใครอยากเดินทางไปเที่ยวใน 4 จังหวัดชายแดนที่มีความตึงเครียด และสุดท้ายคือการลงทุนครับ ธุรกิจไทยกว่า 100 บริษัทที่ไปลงทุนในกัมพูชา มูลค่ารวมกันกว่า 50,000 ล้านบาท ก็อาจจะเจอปัญหาได้เหมือนกัน
โห พอเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วมันชัดเจนเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยแม้แต่น้อย แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวมันจะยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมคะ มันมีมิติที่ใหญ่กว่าเรื่องเศรษฐกิจซ่อนอยู่อีก
มีครับ และเป็นมิติที่ทำให้ปัญหานี้ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับ นั่นคือมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือ geopolitics ถ้าเราไปดูบทวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศอย่าง Eurasia Times หรือ The Diplomat เนี่ย เขาจะมองว่าความขัดแย้งเล็ก ๆ ที่ชายแดนนี้ มันเป็นภาพสะท้อนของการแข่งขันของมหาอำนาจระดับโลกด้วย
หมายความว่าเบื้องหลังไทยกับกัมพูชายังมีผู้เล่นที่ใหญ่กว่านั้นอีกหรอคะ
อาจจะพูดแบบนั้นก็ได้ครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่ เราจะเห็นว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย จีนคือผู้สนับสนุนหลักของกัมพูชา ทั้งในด้านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็ที่สำคัญคือความร่วมมือทางการทหาร เป็นตัวแทนของมหาอำนาจไปโดยปริยาย มีความเสี่ยงที่จะเป็นอย่างนั้นครับ ความขัดแย้งในระดับท้องถิ่นแบบนี้เนี่ยจึงอาจจะถูกมองหรือถูกใช้เป็นอีกหนึ่งเวทีสำหรับความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะทำให้การหาทางออกด้วยสันติวิธียิ่งทำได้ยากขึ้นไปอีก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของเราสองประเทศอีกต่อไปแล้ว แต่มันมีผลประโยชน์ของมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจากการปะทะกันแค่ 10 นาทีที่ช่องบกเนี่ย มันจะพาเราเดินทางไปสำรวจได้ลึกขนาดนี้ จากรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ เรื่องแผนที่ เสียงสะท้อนความทุกข์ของชาวบ้าน มูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจระดับหมื่นล้าน ไปจนถึงการเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองระดับโลก
ใช่ครับ นี่คือภาพที่ชัดเจนว่าความขัดแย้งนี้มันเป็นปมที่ซับซ้อนแล้วก็ผูกกันจากหลายมิติ ทั้งประวัติศาสตร์ ศักดิ์ศรีของชาติ ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ และการเมืองระหว่างประเทศ แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องย้ำเตือนตัวเองเสมอเลยก็คือ ท่ามกลางเรื่องราวใหญ่โตทั้งหมดนี้ เสียงของคนธรรมดาอย่างคุณยายพาย คือเสียงของผู้ที่ต้องรับผลกระทบโดยตรง และทันที และเป็นเสียงที่มักจะถูกลืม
แล้วทางออกที่ยั่งยืนของปัญหานี้ควรจะเป็นอย่างไรคะ ในเมื่อแต่ละฝ่ายต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง
มันอาจจะไม่มีคำตอบง่ายๆนะครับ แต่ทางออกที่ยั่งยืนเนี่ยจำเป็นต้องเริ่มจากการก้าวข้ามวาทกรรมชาตินิยมที่มุ่งจะเอาชนะกัน แล้วหันมาใช้กลไกการเจรจาอย่างจริงจังและอดทน โดยต้องเอาผลประโยชน์และความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนทั้งสองฝั่งเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่แค่เรื่องดินแดนบนแผนที่
และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ เราก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ ในเมื่อแนวทางการเจรจาทวิภาคีอย่าง JBC ก็ดูเหมือนจะไปไม่ถึงไหน ในขณะที่การใช้กระบวนการศาลระหว่างประเทศอย่าง ICJ ก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลายเหมือนในอดีต มันพอจะมีแนวทางใหม่ในการแก้ปัญหาความขัดแย้งเรื่องเขตแดนที่หยั่งรากลึกแบบนี้ได้บ้างไหม และแนวคิดเรื่องการพัฒนาร่วมกันในพื้นที่ทับซ้อน โดยเปลี่ยนโฟกัสจากการขีดเส้นแบ่งบนแผนที่ มาเป็นการสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน จะเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้จริงมากน้อยแค่ไหน